ตอสั้นและตอยาวมีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง เอ็ม เอ็ม นะครับแคคตัส วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ตอสั้นและตอยาวนะครับ เป็นไม้กราฟเนาะว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรทำไมคนถึงนิยมใช้ตอยาวนะครับ อันนี้เป็นคำถามจากทาง YouTube Channel นะครับของผมเอง นี่ผมจะเอาสองต้นไม้ดูดูดูอันนี้อันแรกจะเป็นสั้นสั้นกว่า ต่อสั้นกว่า อันสองต่อยาวนะครับ สังเกตดูว่าแตกต่างกันอย่างไรก็ตามภาพนะครับ อันเนี้ยน่าจะอายุพอๆกันแต่อันนี้น่าจะนานกว่าเนาะอ่าผมจะมาบอกอธิบายดังนี้คือต่อสั้นนะครับ ต่อสั้น จะเป็นแบบเนี่ยแบบเนี้ย ก็คือ แตกต่างจากต่อยาวก็คือเห็นไหมครับ หัวเล็กกว่า ก็คือเขาส่ง อาหารได้น้อยกว่าตอยาว ส่วนตอยาวจะส่งอาหารได้เยอะนะครับ ดูดูหัว จะใหญ่กว่านะ ดูนะครับนี่หัวใหญ่ส่วนอันนี้หัวเล็กก็คือได้อาหารน้อย อันนี้ หัวใหญ่ได้อาหารเยอะกว่า อายุเท่าๆกันนะครับ แต่อันนี้เหมือนจะจะมากกว่าด้วยซ้ำเนาะ ต่ออันนี้สังเกตดูเหมือนจะอายุมากกว่าดูจากสภาพตอเริ่มเก่าแล้ว เดี๋ยวเริ่มเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ ส่วนตอยาวนี่นะครับ แข็งแรงสมบูรณ์อยู่ นี่เนาะแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ อายุน้อยกว่าด้วยนะครับ ถ้าเกิดอายุเท่ากันสงสัยจะหัวใหญ่กว่าเบลเลอร์มากๆเลยเนาะหัวใหญ่ มากๆเลยเนาะ ก็ประมาณประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอันนี้ก็คือผมเอาโคนเดียวกันมาให้ดูเนาะอันเนี้ยทีสามหนึ่งห้าหัวใหญ่ ตอยาวหัวใหญ่ ส่วนอันนี้ตอสั้น หัวน้อยนะครับ สา สาเหตุที่เป็นยังไงผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตอ ตอเขามีสีเขียวเนาะ สีเขียวก็คือสังเคราะห์แสงตรงตอนะครับ ได้ ยิ่งพื้นที่สังเคราะห์แสงเยอะได้เขาเรียกว่าจะสร้างอาหารได้เยอะเลี้ยงหัวได้เยอะเนาะเนี่ยไอตอนเนี้ยตัวตัวเนี้ยตัวตอยาวเนี่ย คือแสงสังเคราะห์แสงได้เยอะสร้างอาหารได้เยอะหัวเลยใหญ่นะความคิดผมนะ ส่วนตอเล็กตอสั้นเนาะ สังเคราะห์แสงได้น้อย หัวเลยน้อยตาม หัวเล็กตามสร้างอาหารได้น้อยนะครับ ผมจะให้ดู ว่าตอ ตออื่นๆบ้างเนาะไม่ต้องเป็นทีสามหนึ่งห้าแล้วกัน เออ นี่ อันนี้เคสามแต่ก็หัวใหญ่อยู่อ่ะ หัวประมาณนี้ แต่ดูอันนี้กินแคนดี้ ดูอย่างยาวเลย อันนี้คือเขาจะยาวขึ้นนะ ดู นะครับ สวยเลย ดูหัวนี้แล้วกันนี่หัวใหญ่ ดูอันนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้จะใหญ่กว่าเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายมุมบน นี่ เอาดูแบบใหญ่ๆเลย ยาวๆไปเลย นี่ เป็นไงครับ ซีเปีย ตอยาว หัวเบ้อเร่อเลย <coughs> หัวใหญ่ด้วยนะครับ ดู ตัวหนึ่งตัวไหนดี ตัวนี้หัวใหญ่เหมือนกัน อันนี้หัวใหญ่ตอสั้นแต่หัวใหญ่อยู่ แต่ว่า ก็ถ้าเกิดไซส์นี้ก็โอเค แต่แบบสั้นมากๆ ถ้าสั้นมากๆจะประมาณนี้ ดู หัวเท่านี้เอง ดูซีเปียนะครับ นี่ เบลเลอร์เลย ตัวนี้ ดูทรง แค่นี้ ดูซีเปีย ก็มันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันไหนอีกดีนะ ซีเปียเอก็ได้ อ่าซีเปียเออันนี้เพิ่งกราฟไป อ่ะดูมะละกอแล้วกัน มะละกอนี่หัวเบลเลอร์เลย นะ มาดูทับทิม หัวเล็กเลยนะตอสั้น เนี่ยตอสั้นแค่นี้ทับทิม ดูมะละกอ นี่ยาวกว่านะครับ ยาวกว่า พื้นที่สังเคราะห์แสงก็เยอะกว่าหัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ เรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็ทำให้ชม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ